จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 175 บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น กู่ตงเฉิน จึงเป็นที่หนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่เจ้าสำนักใหญ่ที่มารวมตัวกันในครั้งนี้ ดังนั้น งานชุมนุม วีรบุรุษจึงถูกจัดขึ้นโดยสำนักไทอู่ และจะเริ่มต้นก็ต่อเมื่อสามารถปิดผนึกรอยแยกมิติได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนพวกปีศาจร้ายเหล่านั้น ก็จะถูกกวาดล้างโดยเหล่าลูกศิษย์จากสำนักต่างๆภายหลังจากงานชุมนุมวีรบุรุษสิ้นสุดลง หลัวซิวกระโดดลงไปในหลุมลึก อู่ไคหมิงและกู่จงเฉินได้จากไปก่อนหน้านั้นแล้ว พวกเขาได้มอบสิทธิพิเศษให้หลัวซิว ทำให้เขาสามารถเข้าออกเขตนี้ได้ตามใจชอบ เวลานี้ เขาสามารถกระโดดลงไปได้อย่างอิสระ และเมื่อต้องการกลับขึ้นมาก็สามารถขึ้นมา โดยไม่ถูกพลังใดขัดขวาง ในขณะที่หวงเจิ้นเทียนกำลังย่างขาวัวชิ้นใหญ่มากๆอยู่ หลัวซิวก็ร่วงลงมากระแทกใส่กองไฟจนแตกกระจายขณะที่หวงเจิ้นเทียนกำลังจะโวยวายออกมากลับเพราะว่าคนที่ตกลงมานั้นคือลูกศิษย์ตัวน้อยของตนเอง เขาจึงร้องอุทานออกมาเสียงดังนี่ข้ากำลังฝันไปใช่ไหมเนี่ยหวงเจิ้นเทียน มองใบหน้าของหลัวซิว ก่อนจะหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง <laughs> ข้าต้องฝันอยู่แน่ๆเลย <laughs> หลัวซิว คว้าเอาขาวัวมากัดเป็นหนึ่งคำใหญ่พลางหัวเราะ <laughs> ท่านอาจารย์ไม่ได้ฝันมาหรอกศิษย์มาเยี่ยมท่านแล้วหวงเจิ้นเทียน ลูบศีรษะของหลัวซิวด้วยความตกตะลึง ก่อนที่เขาจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอีกครั้งอย่างสะใจ <laughs> เจ้าหนูนับว่าเรื่องแปลกจริงๆไม่ต้องพูดถึงเจ้าเลยนะ แม้แต่ศิษย์พี่ของเจ้าที่บินสู่แดนสวรรค์ไปแล้ว ยังกลัวข้าจนหัวหดนี่เจ้ากลับกล้าลงมาหาข้านี่แล้วนะ เอาอะไรว่ามาจะมีเรื่องอะไรว่ามาอีก ครั้งนี้หวงเจิ้นเทียน ไม่ได้ลงมือทรมานหลัวซิวอย่างที่เคยทำ หลัวซิว กินเนื้อในปากลงคอก่อนจะหัวเราะพลางพูดว่าอาจารย์ ท่านไม่ใช่เคยบอกว่าให้ข้ามาหาท่านบ่อยๆหรอกหรือ ข้าก็เลยลงมาหานะสิ ข้าพูดไว้ก็จริง แต่ข้านึกว่าเจ้าคงฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้ว ข้าเคยบอกแบบนี้กับศิษย์พี่หลานหลายคนอื่นของพวกเจ้านะ แต่วันนั้นก็ลงมาหาข้าแค่ตอนมีเรื่องสำคัญจริงๆตอนนั้นมันคงจะดีกว่านะเจ้าหนู หวงเจิ้นเทียนพยักหน้า แววตาลึกล้ำแวววาวขึ้น เผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ทำให้เราเสียวถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว อาจารย์ ที่จริงข้าอยากพัฒนาความแข็งแกร่งอย่างมั่นใจ ตอนนี้ข้าอยู่แดนสัญยุทธขั้นที่6แล้วแต่ข้ายังอยากก้าวหน้าให้เร็วกว่านี้ ข้ามีโอสถบางอย่างที่ช่วยให้ข้าทะลวงไปถึงขั้นที่7ได้ แต่ข้ากลัวว่ารากฐานของตัวเองจะไม่มั่นคง จึงตัดสินใจลงมาหาอาจารย์ หลัวเสียวพูดอย่างตรงไปตรงมา เจ้าหนูนี่เจ้าพัฒนาเร็วจริงๆใช่สิ เจ้าฝึกทักษะเทพปราบมารได้แล้วหรือยัง ทันใดนั้นหวงเจิ้นเทียนก็นึกขึ้นมาได้ เคยให้หลัวซิวไปฝึกทักษะเทพปราบมาร หลัวซิวพยักหน้าตอบรับเล่ามาสิ ทักษะเทพปราบมารไม่ใช่อะไรที่เรียนรู้ง่ายๆนะหวงเทียนเองก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยฝึกมาก่อน หลัวซิว จึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้เขาฟัง ทำให้หวงเจิ้นเทียนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกทึ่งและตื่นเต้นไปกับเรื่องราวนั้น เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าทักษะเทพปราบมาร มันจะมีความมหัศจรรย์ถึงเพียงนี้ แต่กระบวนการเรียนรู้ก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิด มีหน้าล่ะ ในตำราโบราณของสำนักไทโอ ถึงได้บอกไว้ว่ามีเพียงผู้ที่ครอบครองจิตเพลิงเทียนหยางเท่านั้นจึงจะฝึกสำเร็จที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง หวงเจิ้นเทียนเอง ก็ไม่เข้าใจในตอนแรกว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วหากต้องการฝึกทักษะเทพปราบมารให้สำเร็จจะต้องใช้จิตเพลิงเทียนหยางเผาคาถาเข้าไปในจิตวิญญาณ และในระหว่างที่จดจำคาถาก็จะเริ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ความลึกลับของทักษะนี้ ทำให้หวงเจิ้นเทียนประหลาดใจอย่างยิ่ง เจ้าหนู ตอนนี้ทวีปเฉินวูก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกัน และในกลุ่มนั้นย่อมมีผู้ที่รอบรู้ไม่น้อย บางทีอาจมีผู้ที่คิดจะแย่งชิงคนที่มีเคล็ดวิชาไทเก๊ก พิชิตมังกรของข้า พวกนั้นคุ้นเคยกับปราณแท้ที่ข้าใช้อย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อจะออกไปแล้วพยายามจะใช้ปราณแท้ที่เกิดจากการล้อมรวมปราณแท้ปัญจธาตุนะ หวงเจิ้นเทียนเตือนด้วยความ หวังดีด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หากถูกจับได้นั่น มันจะเป็นอันตรายร้ายแรงเคล็ดวิชามังกรไทเก๊กพิชิตมังกรนั้น เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาของมังกรจักรพรรดิ แม้แต่ยอดฝีมือแห่งแดนสวรรค์ยังต้องการครอบครอง นับภาษาอะไรกับผู้คนในพิภพมนุษย์ หลัวซิว พยักหน้ารับรู้หวงเจิ้นเทียน ยิ้มพลางกล่าวอีกว่า จะมีโอกาสเพิ่มพลังอะไรบ้างเอาออกไปข้าดูข้าจะช่วยวางแผนเส้นทางการฝึกฝนให้เจ้าเอง หลัวซิว หยิบยาสัจธาตุปัญจธาตุออกมา หวงเจิ้นเทียนเพียงแค่กวาดตามอง ก็จำได้ในทันทีครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นผู้มีอิทธิพลที่ท่องเที่ยวไปหลายทวีป พบเจอสิ่งต่างๆมามากมาย แต่ว่าตลอดชีวิตของเขากลับไม่เคยเห็นยาสัจธาตุปัญจธาตุในปริมาณมหาศาลเช่นนี้มาก่อน แม้จะรู้ดีว่าลูกศิษย์ตัวน้อยของตนคือยอดนักหลอมโอสถที่หาตัวจับได้ยาก แต่ไม่คิดว่าเจ้าหนูนี่จะเก่งกาจถึงขั้นนี้ ด้วยอายุเพียงเท่านี้ก็สามารถหลอมโอสถที่ยากขนาดนี้ออกมาได้ เจ้าหนู นี่ข้ากล้าฟันธงได้เลยว่าเจ้าจะได้เหินสู่แดนสวรรค์เร็วกว่าศิษย์พี่ของเจ้าแน่นอน หวงเจิ้นเทียนมองยาสัจธาตุปัญจธาตุที่งดงามปราณีตแล้วถอนหายใจ หลัวซิวยิ้มพลางกล่าวว่า ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณคำชี้แนะของท่านอาจารย์ข้าต้องรีบเพิ่มพลังให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้ด้านนอกมีเด็กน้อยจากเผ่าพลังคอยมาท้าประลองกับข้าอยู่ หวงเจิ้นเทียนหัวเราะล้วน เด็กน้อยจากเผ่าพลังหรือ สมควรต้องสั่งสอนให้หลาบจำเสียบ้าง สมัยก่อนข้าเองเคยสั่งสอนพวกเผ่าพลังมาแล้วไม่น้อย หลังจากนั้น หวงเจิ้นเทียน ก็ได้วางแผนการฝึกฝนให้หลัวซิว โดยเขากินยาสัจธาตุปัญจธาตุทั้งหมด150 เม็ด แบ่งออกเป็น3ครั้ง โดยแต่ละครั้ง เว้นระยะห่าง10 วันตอนกลางวัน หลัวซิวต้องทนรับการฝึกอันทรมานจากหวงเจิ้นเทียน เย็นลงก็ฝึกฝนปราณแท้ทุกวันต้องประลองกับหวงเจิ้นเทียนเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม สิ่งที่ทำให้หลัวซิวหนักใจคือ แม้เขาจะอยู่แดนสัจยุทธขั้นที่6แล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถควบแน่นพลังมังกรได้เลย หลังจากฝึกเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรแล้ว พลังมังกรที่ควบแน่นคือปราณแท้ชนิดหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเคยถามหลงเสี่ยวอี้ แต่หลงเสี่ยวอี้ก็เพียงแต่บอกว่าเขามีกำลังไฟไม่เพียงพอ ครั้งแรกที่หลัวซิวตกลงมาอย่างที่แห่งนี้ เขาก็เห็นหวงเจิ้นเทียนปลดปล่อยพลังมังกรออกมา จนมาเขาตกใจฉี่แทบเล็ดแต่ว่าไม่ว่าเขาจะพยายามควบแน่นเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรอย่างไรก็ยังไม่สามารถทำได้ ข้าคิดว่า เมื่อเจ้าเข้าสู่แดนสัจยุทธขั้นที่7แล้ว เจ้าจะสามารถควบแน่นออกมาได้เอง พลังนี้ทรงอานุภาพยิ่งนัก แต่ก็ง่ายที่ถูกจดจำได้เพราะฉะนั้นอย่าได้ใช้มันต่อหน้าบุคคลมากมายเกินไป หวงเจิ้นเทียนกล่าว มีเพียงผู้ฝึกฝนวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรเท่านั้นที่สามารถควบแน่นพลังมังกรได้ แม้แต่หลงเสี่ยวอี้ก็รู้ดีว่า พลังมังกรนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆดังนั้น เวลาที่นางมอบพลังให้กับหลัวซิว นางจึงเลือกใช้เพียงปราณแท้ของตัวเองเท่านั้น ไม่ได้ใช้พลังมังกร นางคือมังกรจึงมีพลังนี้ติดตัวมาแต่กำเนิดอยู่แล้ว และแล้วการฝึกฝนอันแสนหฤโหดโหดเหี้ยมก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งหลัวซิวจึงทำได้แต่เพียงกัดฟันทนเท่านั้น เสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดของหลัวซิวดังก้องสะท้อนอยู่ในหุบเขาลึกขนาดมหึมา หวงเจิ้นเทียน ใช้วิธีพิเศษในการหลอมรวมร่างกายของหลัวซิว ไม่เพียงแต่ร่างกายจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ปราณแท้ของเขาก็จะ แข็งแกร่งและบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกด้วยอีกทั้งรากฐานก็จะมั่นคงกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่สามผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักไทอู่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ หลัวซิว รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทุกวันต้องทนรับความเจ็บปวด ที่ทำให้เขาหวาดกลัวจนแทบขนลุก แต่หลังจากผ่านความทรมานแต่ละครั้งเขาได้รับผลลัพธ์อันน่าทึ่งสิ่งนี้เอง ที่ผลักดันให้เขา เดินต่อไปข้างหน้าในที่สุด ยาสัจธาตุปัญจธาตุ150 เม็ดก็ถูกกินจนหมดสิ้น ด้วยความช่วยเหลือของหวงเจี้ยนเทียนหลัวซิวสามารถใช้โอสถเพื่อเร่งการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆโดยไม่รู้ตัว พลังในร่างกายของเพิ่มขึ้นมาอีก เขาทะยานขึ้นสู่แดนสัจยุทธขั้นที่7แต่ทว่าบนรูปปั้นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ยังคงส่องแสงขึ้นเพียงบางส่วนเท่านั้น การจะทำให้เม็ดสัจธาตุในรูปปั้นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ทั้งหมดเปล่งแสงขึ้นอย่างสมบูรณ์ ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ และเป็นไปตามที่หลวงเจิ้นเทียนคาดการไว้ ภายในเวลา1 เดือนหลัวซิวก็ทะยานเข้าสู่แดนสัญยุทธขั้นที่7ได้สำเร็จบัดนี้เขากำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่สุด การทดลองควบแน่นพลังมังกร การควบแน่นพลังมังกรไม่เพียงแต่ต้องใช้ปราณแท้ที่หนาแน่นถึงระดับที่กำหนด แต่ยังต้องมีสติปัญญาและความเข้าใจถึงแก่นแท้ของเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกร ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงเสี้ยววินาทีแห่งแสงสว่างนั้น ทันใดนั้น ผิวของหลัวซิวก็ขมวดเข้าหากัน เขารู้สึกได้ว่าปราณแท้ในร่างกายของตนถูกดูดเกินไปกว่าครึ่ง และในฝ่ามือของตนก็ปรากฏจุดแสงสีขาวขนาดเท่าเม็ดข้าวนี่คือ พลังมังกร พลังอันมหาศาลแผ่ซ่านออกมา ไอปราณที่ปะทุออกมาแต่ละครั้ง ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในสระน้ำ ทำให้หลัวซิวมองเห็นภาพนี้ถึงกับตื่นเต้นไปอย่างมาก ใช้ปราณแท้ไปกว่าครึ่งแต่กลับสร้างพลังมังกรได้เพียงเท่านี้ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่สามารถควบแน่นพลังมังกรได้นั่นเป็นเพราะปราณแท้ของเขายังไม่แข็งแกร่งพอ แม้พลังมังกรที่ก่อตัวขึ้นจะมีเพียงเล็กน้อยนิดแต่มันกลับทรงพลังอย่างมหาศาล หากวันหนึ่ง เขาสามารถใช้พลังมังกรได้อย่างต่อเนื่องดังเช่นปราณแท้เฉียนคุน เขาย่อมสามารถควบคุมพลังอันไร้เทียมทานได้แต่นี่คือเหตุผลที่ใครต่อใครต่างหมายปอง เคล็ดวิชา พิชิตมังกรของหวงเจี้ยนเทียน แค่นี้เดียวก็พอแล้วหากเจ้าล้อมรวมพลังนี้เข้ากับฝ่ามือเพียงแค่ตบทีเดียวก็สามารถสังหารผู้ที่อยู่แดนสัญยุทธขั้นที่8อย่างง่ายดาย รวมถึงขั้นที่9ด้วย หวงเจี้ยนเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในใจเขาเต็มไปด้วยความสุขที่มีลูกศิษย์อยู่เป็นเพื่อน ถึงแม้เขาจะรู้ดีว่าหลัวซิวหวาดกลัวการลงมาฝึกที่นี่แต่เขายังคงช่วยพัฒนาพลังให้หลัวซิวเสมอมา แม้ว่าวิธีการเขาจะโหดร้ายไปสักหน่อยก็ตาม จะมีจุดเริ่มต้นแล้ว หากปราณแท้หนาแน่นขึ้นก็สามารถใช้พลังนี้ได้เหมือนกับอาจารย์แต่ในตอนนี้มันยังไม่ค่อยเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าเท่าไร สู้ใช้วรยุทธ์ทรงพลังแล้วปล่อยพลังเต็มที่ออกมาจะดีกว่า หลัวซิวพยักหน้า ก่อนจะกล่าวอำลากับหวงเจิ้นเทียน แล้วบินขึ้นไปด้วยตัวเองครั้งนี้แตกต่างจากแต่ก่อน เพราะปกติแล้วเขาไม่มีโอกาสแม้จะกล่าวลาก็มักจะถูกเตะส่งขึ้นไปเสียก่อน ทันทีที่หลัวซิวออกมาจากแดนต้องห้าม ขณะที่กำลังมุ่งหน้ากลับไปยังเรือนไท่ตันหวัง เขาได้พบกับกู่ตงเฉินกู่ตงเฉินมองหลัวซิวที่อยู่ในสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่น พลันจินตนาการทันทีว่าหลัวซิวต้องถูกทรมานมากขนาดไหน อาจารย์อาเล็ก ท่านมีชีวิตรอดกลับมาได้ข้านับถือท่านจริงๆเลย นี่คือคำพูดที่ออกมาจากใจของกู่ตงเฉิน เพราะหากเป็นเขาเขาคงไม่กล้าลงไปหาหวงเจิ้นเทียนตามใจชอบ หลัวซิวหัวเราะลั่น แน่นอนอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นข้าจะเป็นอาจารย์อาเล็กของพระเจ้าได้อย่างไร เสี่ยวเมาโถเจ้ารีบไปบอกเจ้าหนูเผ่าพลังซะบอกว่าอาจารย์อาเล็กคนนี้ไปหาเขาในอีก3 วัน ให้เขาเตรียมสถานที่ดีแล้วคอยดูว่าข้าจะจัดการกับเขาอย่างไร หลัวซิวหัวเราะอย่างร่าเริง ก็จะเดินกลับเข้าไปในเรือนไท่ตันหวังอย่างอารมณ์ดี เสียงหัวเราะของหลัวซิว ทำให้กูตงเฉินอดที่จะเปรียบเทียบกับเสียงหัวเราะของหวงเจิ้นเทียนไม่ได้ มันช่างเป็นเสียงที่คล้ายคลึงกันยิ่งนัก เขาก็อดตื่นเต้นไม่ได้เซียวโฉ จากเหล่าพลังเคยเอาชนะนักยุทธจากพ้นทะเลมาแล้วมากมาย ถ้าหลัวซิวสามารถเอาชนะเซียวโฉได้ ชื่อเสียงของเซียวโฉทั้งหมดจะตกเป็นของหลัวซิวแทน หลัวซิวเพียงแค่ต้องชนะศึกเดียว ในขณะที่เซียวโฉต้องฟันฝ่ามาหลายศึก ทำเป็นพูดว่าต้องทำตัว ตอนนี้กลับมาหยิบของดีไปแบบนี้กูจงเฉินพึมพำหลังจากออกมาจากแดนต้องห้าม พลังของหลัวซิวพัฒนาขึ้นอย่างมากเขาจึงได้ประกาศท้าทายเช่นนี้กูจงเฉินก็ไม่รู้ว่าหลัวซิวพัฒนาขั้นไหนระดับไหนแล้วแต่ก็ทำให้เขาตั้งตารอศึกครั้งนี้อย่างยิ่ง หลัวซิวกลับมาชำระร่างกายเมื่อออกมากระพบกับอู่เซียนเซียนเขาพูดคุยกับนางเล็กน้อยและได้รู้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ลู่หมิงหยาและหลิงโยหลานโด่งดังขึ้นมาก เพราะพวกนางสามารถเอาชนะนักยุทธที่เก่งกาจ มากมายที่มาจากพ้นทะเลได้แต่ว่าพวกนางกลับปฏิเสธการท้าทายจากเซียวโฉอยู่หลายครั้ง เชียนเชียนไอเด็กเผ่าพลังไม่ได้มากวนเจ้าอีกใช่ไหม หลัวซิวเอ่ยถามตั้งแต่เขาตอบรับคำท้าความขวัญจะพลก็พุ่งสูงขึ้นไม่มีแล้ว ข้าจะขอบคุณท่านจริงๆ ใบหน้าของอูเซียนเจียนประดับไปด้วยรอยยิ้ม นางวางใจในพลังของหลัวซิวมากเพราะก่อนหน้านี้นางเคยเห็นกับตาว่าเขาเล่นงานเซียวโฉจนสลบเหมือด เฮ้ ความจริงเจ้าเองไม่ได้อ่อนแอนะเจ้าควรเอาเยี่ยงอย่างพวกลูบิงหยาที่ออกไปท้าทายเราคู่แข่งแข็งแกร่งบ้าง นี่เป็นโอกาสดีทีเดียวนะหลัวซิวลูบคางมองความงดงามของอูเซียนเซียน อูเซียนเซียนสายหน้าไปมาแล้วยิ้ม ข้าเป็นเพียงนักหลอมยา เรื่องต่อสู้นั้นปล่อยผ่านไปเถอะ ผู้อาวุโสตันได้จัดเนื้อหาการบำเพ็ญตนให้ข้ามากมาย หลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหลอมยาอีก เมื่อพูดเรื่องการหลอมยาหลัวซิวก็หยิบสมุนไพรบางอย่างออกมาแล้วยื่นให้นาง นี่คือสมุนไพรสำหรับการหลอมยาสัจธาตุหนึ่งชุด เจ้าลองเอาไปหลอมดูนะ แล้วเมื่อไหร่ที่เจ้าคิดจะหลอมยาสร้างฐานปราณ ข้าจะหาสมุนไพรให้เจ้าเอง สมุนไพรสำหรับยาสร้างฐานปราณกันหรือ อูเซียนเซียน อุทานออกมาอย่างตกตะลึง นางไม่คิดว่าหลัวซิวจะใจกว้างถึงเพียงนี้ และมอบสมุนไพรสำหรับยาสร้างฐานปราณให้แก่นางโดยไม่ลังเล นางรู้ความลับบางอย่างของหลัวซิวในเดือนไท่ตันหวัง โดยเฉพาะเรื่องที่เขาปลูก ต้นชิงเสวียน ตอนนั้นนางเคยไปดูดอกไม้ที่นั่นบ่อยครั้ง จนกระทั่งถูกผู้อาวุโสห้ามไว้ไม่ให้นางไปอีก แม้จะไม่ได้ไปอีกแต่หลัวซิวก็ยังคงเชื่อใจมากมาย อู่เชียนเชียน เป็นสตรีที่น่าสงสาร และเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน หลัวซิวมองว่านางนั้นทำตัวและจริงใจ อีกทั้งในเรือนไท่ตันหวัง นางยังเป็นคนที่สามารถพูดคุยด้วยบ่อยๆ จากนั้นหลัวซิว ก็พูดคุยกับอู่เซียนเซียนเกี่ยวกับข้อคิดและประสบการณ์มากมายด้านการหลอมยา พร้อมทั้งแนะนำให้นางทดลองหลอมยาสัจธาตุเดี๋ยวนั้น จนทำให้นางสามารถหลอมออกมาได้5 เม็ด โอ้เซียนเซียนเองก็มีพรสวรรค์ในด้านการหลอมยามาก อีกทั้งยังมีจิตเพลิงในภายภาคหน้านางจะต้องกลายเป็นสุดยอดนักหลอมยาหญิงอย่างแน่นอน ในยามค่ำคืน หลัวซิวนอนเอนกายอยู่บนหลังคา จ้องมองหมู่ดาวที่พร่างพรายบนท้องฟ้า แม้ว่าท้องฟ้าที่เขาเห็นจะดูเหมือนกับภายนอก แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ความลี้ลับของเขตมิติลึกลับ หลัวซิวหลับตาลง คิดทบทวนการต่อสู้กับหวงเจี้ยนเทียน ตลอด1 เดือนที่ผ่านมาการต่อสู้แต่ละครั้ง ล้วนเพิ่มประสบการณ์ล้ำค่าให้กับเขา แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ย่อยยับและบาดเจ็บหนักทุกครั้งแต่กลับช่วยปลุกพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในตัวของเขาขึ้นมา เจ้าเด็กแสบโอเซียนเซียนเหมือนกำลังอาบน้ำอยู่นะ เจ้าไม่อยากไปดูนางหน่อยหรือ เสียงหยอกเย้าของหลงซิวอี้ดังขึ้น เจ้ามังกรลามกเจ้ามังกรกวนประสาทนี่ไม่ใช่ว่าเจ้าเคยยืนหยัดคัดค้านเรื่องนี้กันหรือ หรือจะคิดว่าวางกับดักข้า หรือซิวไม่ยอมตกหลุมพรางของหลงสวีง่ายๆแต่นั่นเป็นโฉมงามอันดับหนึ่งเชียวนะเจ้า เจ้าไม่อยากเห็นจริงๆหรือ หลงซิวอี้ถามอีกครั้งไม่ล่ะโฉมงามนั้นข้าก็เห็นหมดแล้ว มันเลยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับข้าอีก หลงซิว ตอบหน้าตาเฉยเจ้าเด็กบ้านี่ ซูไม่เหยาแค่เสียงขึ้นอัด นางรู้ดีว่าหลวซิวหมายถึงนางกับป่าโยโย่ สมัยก่อนทั้งคู่เคยถูกเขาเห็นเรือนร่างมาแล้ว ป่าโยโย่ขึ้นฮัด นี่ห้ามพูดเรื่องนี้อีกนะ นางเตือนเขาหลายครั้งแล้วแต่หลวซิวกลับไม่เคยจำแถมยังชอบหยิบขึ้นมาพูดอยู่เรื่อยๆแม้ปากจะพูดอย่างนั้นแต่หลวซิวยังเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งแถมยังพกนิสัยเสียหน่อยๆด้วย ตอนนี้เขาเองอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเป็นนกก็คงจะดี จะได้บินไปแอบดูหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งสำนักไท่อู่อาบน้ำให้เต็มตา ในความคิดของทุกคนล้วนมีด้านมืดซ่อนอยู่บ้างไม่มากก็น้อย แต่คนส่วนใหญ่สามารถยับยั้งชั่งใจได้อย่างมากก็แค่จินตนาการเท่านั้น แต่คนส่วนน้อยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็จะลงมือกระทำ และสุดท้ายก็ตกเป็นคนเลวโดยสมบูรณ์ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความปรารถนาที่พาตนไปสู่หายนะ